เฮ้ย ข้ารบมาแล้วหลายพันศึก ปราบมาแล้วนับหมื่นนับแสน แต่ใหญ่ ใหญ่ข้าจึงปราบใจเจ้าไม่ได้
อับโชคเรื่องรัก
เฮ้ยส่วนข้าออกรบไม่เคยมีรอยแผล แต่เมื่อเช้าออกจากบ้านเฮ้ยดันสะดุดธรณีประตู
อับโชคเรื่องสุขภาพ
เฮ้ยถ้ารักมันไม่รุ่ง ข้าขอมุ่งเรื่องรบ ทำงานลากเข้าหัวพวกโจรดีกว่า ย่า
อับโชคเรื่องงาน
เครื่องมือทำมาหากินของข้าเฮ้ย ทำไมถึงได้สวยขนาดนี้
ค่าโต๊ะสองพันตำลึง
เออข้าไม่เกี่ยว
อับโชคเรื่องเงิน
ใหญ่โชค ไม่เข้าข้างข้าเลยถ้าชีวิตมันจะอาภัพขนาดนี้ อย่าอยู่เลยดีกว่า สวยแข็งสวย เออเออ
งั้นก็ต้องเสริมพลังมงคล บินนอกไปมู รับปีงูปังๆ กับ AirAsia
ขอพรสุขภาพกับเทพเจ้าแห่งการแพทย์เป่าเซิงต้าตี้ที่เกาสง ขอพรเทพเจ้ากวนอู่ให้งานเป๊ะปังที่ซีอาน เสริมโชคมั่งคั่งขอยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมที่ฮ่องกง เสริมดวงแก้ชงกับเทพไทยสวยเอียะที่หมาเก๊า เสริมดวงธุรกิจขอพรองค์ไฉสิงเอียะที่สิงคโปร์ เสริมเสน่ห์ให้พบรักกับเทพจันทราที่ไทเป
มะเส็งปีเจ๋งเสริมเฮงตลอดปี ข้ามน้ำข้ามทะเล ไปเปลี่ยนดวงกันเลย
แล้วฤกษ์ที่ดีเริ่มจากการตรงเวลาถ้าบินกับ AirAsia